อ่ะหาปลาช่อนกันครับ หมายนี้สวยมากเลยนะเป็นแหนบางๆนะครับเราตีล้อๆริมป่าตรงนี้ดู
ไม้เดียว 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 ไม้เดียว
หลุดไปแล้ว อ่ะหมายตรงนี้เป็นหมายน้ำท่วมขึ้นมานะครับ ถ้าเจอหมายแบบนี้อย่าเพิ่งเดินเข้าไปใกล้นะผมว่าน่าจะมีตัว ต้องบอกๆไปหน่อย มาแล้วหนึ่งแต้ม เดี๋ยวนะครับ วัดลอยขึ้นมาเลยตัวไม่โตครับ ปลาเกลือยังใหญ่กว่า เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่ครับปลาช่อนนะครับ ไซส์ก็เล็กๆครับแต่ว่า ให้สังเกตที่การอ่านหมายนะครับไซส์ปลาเท่าไหร่ก็ช่างมัน เดี๋ยวใช้เป็น คิงฟร็อก กรีนแพดดี้ นะครับตีไปไม้เดียวเลย ฝากผลงานด้วยครับเดี๋ยวตัวนี้ปล่อยแล้วกัน นี่ปล่อยยังไม่อยากจะไปอีกนะ ไป ไปเลย ไปแล้วครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อครับ